กลับมาอีกแล้วนะครับ <laughs> กับการตามล่าปลา ช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะไม่ค่อยได้ ออกมาเลย หมายต่างๆนะมันก็ขึ้นนะครับผมไม่รู้ว่าจะเจอปลาหรือเปล่านะ หมายก็อยู่หมายเดิมๆนั่นแหละครับเพราะมัน ไม่ค่อยมีเวลาไปที่อื่นนะครับผม เราก็หาย้ำหมายเดิมๆนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆ อ๋อเสียงนก โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่า ไปวางแค่นิดเดียวเองนะเดี๋ยวน้ำขึ้นโอ้ขึ้นเป็นเมตรเลยนะ โดนแต่ไม่รู้มันจะยังอยู่หรือเปล่าไอโด น้ำขึ้นเยอะมากเลย โอ้น้ำไหลแรงเลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะยังอยู่หรือเปล่าไอโด <laughs> น้ำขึ้นมาขนาดนี้ เมตรกว่าได้นะครับน้ำที่ขึ้นมา มีตัวจริงด้วย เฮ้ยคิดว่าไม่มีตัว ไอ้กัดโดน อะไรไม่รู้นิดนึงนะครับมันตึกนิดเดียวนะ มีตัวอยู่ที่เดิม อุ้ย กบครับ กบ เห็นตาละเห็นตาละ กบ โดนเดี๋ยวโดน เปลี่ยนเหยื่อกัน เป็นกบที่มันลอยน้ำนะครับ เดี๋ยวผมต้องกอช้าๆนะให้มันกิน สองตาเลย นะ ไปไหนแล้ว เฮ้ยมันวิ่งไปหาเหยื่อนู่นนะ ตีไม่ตรงว่ะ ตรงนี้ เหี้ยกบ ขยับไปไกลๆหน่อยนะ อุ้ยกัดแล้วไปแล้วไปแล้ว วัดแรงๆเลยนะครับ เฮ้ย ไม่ติดเลยโธ่เอ้ย ยังอยู่ปะเนี่ย ยังอยู่ เฮ้ยยังอยู่ นี่กัดละ เฮ้ยไม่กัด โถ่เอ้ยกัดว่ะ ไปไหนละ ไม่กัดอะ ไปไหนแล้ว อุ้ย โดนไหมเนี่ย เช็คกัน อุ้ยอุ้ยไปแล้ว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  อยู่ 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 อยู่เลย มีกบใหญ่โอ้ โดนเองอ่ะ นี่ทุกคน โอเคได้ของกินแล้วฮะ เราได้กับข้าวแล้ว งับ โอ้โหใหญ่ อุ้ย แต้มนี้เก็บนะฮะ ขออนุญาตเก็บแต้มนี้นะครับ โอ้สุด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 